สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายจะพาทุกคนไปออกแบบหน้าเว็บไซต์ของตนเองง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีกันค่ะ ด้วยเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Figma ค่ะ เจ้าเว็บไซต์ Figma เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเว็บไซต์ที่เหมาะกับสาย UX UI Design มากๆเลยค่ะ ในการออกแบบหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสายดีไซน์อื่นๆด้วยที่ต้องใช้งานออกแบบ เพราะว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยสามารถทำงานผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนการใช้งานเนี่ยมันง่ายจริงๆหรือเปล่าก่อนเลยนะคะ เข้าไปที่ figma dot com ค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยสำหรับคนที่สมัครแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็สามารถกดสมัครได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ พอสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้ค่ะ เป็นหน้าเปล่าๆนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานก็จะคล้ายๆกับการเข้ามาใน เอ ไอ เลยค่ะ ซึ่งเจ้า Figma เนี่ยมีข้อดีมากๆเลยนะคะ ก็คือการกำหนดค่า frame size มาให้ค่ะ เขาก็จะมี frame size ต่างๆ ที่ในตัวเว็บไซต์นะคะ หรือว่าเป็น template post banner ต่างๆ cover page ที่เป็นสัดส่วนแบบนี้มาให้เราเลย และตัวต่อมานะคะ เราก็จะพาทุกคนมาวาดรูปเวกเตอร์ค่ะ ก็จะวาดลากเส้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นทรงแบบนี้ แล้วพอเราวาดรูปเวกเตอร์หรือรูปทรงอะไรแบบนี้แล้วทำงานในนี้แล้วนะคะ เจ้า Figma เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราทำงานพร้อมกับทีมได้ด้วย แล้วเวลาที่เราทำงานด้วยกันเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ feedback งานได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ภาพกันดีกว่าค่ะ เราก็สามารถแปะภาพไปแบบนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ภาพเนี่ยก็สามารถปรับมุมเป็นรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ หรือปรับความโค้งมนของขอบได้ด้วย นี่แหละค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่มายได้มาคร่าวๆนะคะ เป็นหน้าเว็บไซต์ที่มายออกแบบเองก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เจ้า Figma เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ง่ายมากเลยค่ะ
เอ๊ะ แต่ก่อนจะไปเนี่ย ถ้าใครนะคะสนใจเข้าสู่วงการ UX Designer เนี่ย ขอให้คุณมีความสนใจค่ะ ไม่ต้องมีพื้นฐานก็ได้ เพราะว่า UPSKILL UX ช่วยคุณได้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำได้ที่เพจ Facebook UPSKILL UX ได้เลยค่ะ